สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
กุม
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์จนถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ
อ่ะฮะ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมบ้างคะตัวตนคุณ
อื ม
การงานการเงินความรักและบทสรุปในเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
ริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้
มาเลยค่ะ
แล้วมีอีกนิดนึง
อืม
สิ้นคลิป ไม่ใช่สิ้นคลิป
โอ้ยจะสิ้นไปแล้วเหรอ
มันเหมือนมันเหมือนสิ้นคิดเลยนะ
อืม
<laughs> ท้ายคลิปค่ะ ท้ายคลิปจะมีสิ่งดีๆมาบอกเล่าให้คุณฟังค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยนะ
มาเลยมาเลย น้องแจกัน
ตัวตนเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องแจกันน้อย ช่วงนี้น่ารักนะ แหม
นี
เราต้อ่งแบบนิดนึง โปรยเสน่ห์นิดนึง ก็ตอนเนี้ยจังหวะการเงินเขาดี เราก็ต้องคบเขาไว้ก่อน อืมตอนนี้
ตอนที่งานเงินไม่ดีนี่ไม่เห็นหัวเลยนะ
อ๋อ เรารู้จักกันทักกันอยู่ แต่ยังไม่เยอะเท่าตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้นี่กอดเลย
ก็เสมือนเสมือนคนแปลกหน้าแต่ตอนนี้คือแนบเนื้อ
อืมนิดนึง โอ้ยเจอกันจุ๊บปากเลยแหละ
<laughs>
<laughs> มาค่ะ ใบแรกคุณเป็นสามไม้เท้าค่ะ
โอเคค่ะ
อื ม จังหวะตอนนี้ก็ action active อีกแล้วสำหรับเดือนมรณะมากับ
ค่ะ
The Tower หักค่ะ
โอเคค่ะ
อาจจะมีความรู้สึกเดือนนี้หุ้ยหนักจังเลยอ่ะ ก็มรณะสินะ
อืม
มรณะไม่ได้หมายถึงให้คุณไปตายหรืออะไรต่างๆ
อือฮึ
มรณะคือความหนัก อ่า ความหนัก ทุกสิ่งทุกอย่างมาหนักมาเต็มไปหมดเลย ทุกเรื่อง มันทำให้เป็นบททดสอบที่คุณต้องผ่านพ้นไปให้ได้ ทุกคนต้องเจอจุดนี้ ไม่ใช่ไม่ต้องเจอ ทุกคนต้องเจอหมด แต่การที่จะผ่านไปได้เนี่ย แต่ละคนจะมีทริคที่ไม่เหมือนกัน อ่า เพราะแต่ละราศีก็จะมีความเป็นตัวเองที่ไม่เหมือนกัน อย่างตัวคุณเองเนี่ย น้องเจกันเองเนี่ย ผ่านความหนักตรงนี้ไปได้ด้วยการเย็น อืม ทุกอย่างต้องเย็นหมด ทุกอย่างต้องสะกดเอาไว้ ทุกอย่างเหมือนจะทำอะไรก็แล้ว แต่คุณต้องคิดก่อนพูด คิดก่อนทำ แล้วก็วิเคราะห์แยกแยะ แล้วคุณต้องมีที่ปรึกษาด้วยเพราะฉะนั้น
คือบางทีทำไปแบบว่าดุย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 ไปแล้วปรากฏว่ามันไม่ใช่ไง
ไม่ได้ ไม่ได
มัน้ไม่ใช่แล้วก็เลยมันก็เลยเหมือนนอยแล้วมันก็เหมือนแบบขยงขยงไม่กล้าทำแล้วมีปมอะไรแบบเนี้ย
อืม อ่า ไม่ได้เดือนนี้คุณต้องพยายามมีที่ปรึกษา พยายามแบบรู้สึกว่าเฮ้ยถามหลายๆคนถามคนนี้รู้สึกแบบนี้
อืม
ถามคนนี้รู้สึกแบบนี้ เอาคำตอบที่ตรงใจคุณที่สุด หรือเอาคำตอบที่เป็นไปได้มากที่สุด แล้วคุณค่อยจัดการเรื่องเรื่องนั้น มันจะมีความสำเร็จรออยู่
ถามเพื่อที่จะให้เขาตัดสินใจให้ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ถามเพื่อระดมความคิดค่ะระดมว่าใครคิดอย่างไรแต่ว่าคนที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณค่ะ
อืม ใช่ ใช่แล้วค่ะ มาดูการงานโดยตรงเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
การงานคุณเป็น The Lover ค่ะ
เออเออ
นี่ไงคือมีสายสัมพันธ์คนอื่นมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเออมีคนช่วยอยู่แล้วเดือนนี้ต้องมีที่ปรึกษานะคะแล้วมีคนมาช่วยเหลือด้วยมันจะทำให้คุณเบาใจลงมากเลยแต่ห้ามมีปากเสียงกับคนช่วยนะถ้าคุณมีปากเสียงคุณจะไม่สมหวังแต่ถ้าคุณไม่มีปากเสียง
มีคนมาช่วยเหลือ ค่ะ คือ คือคือพอถามเขาแล้วแบบแล้วมันไม่ตรงใจแบบโอ๊ยไม่เอาหรอกไม่เชื่อไม่ชอบไม่ได้นะคะ
ห้ามเลยนะ ถ้าคุณไม่มีปากเสียงกับใครเลยคุณเอา number one ไปเลยค่ะ The Sun ค่ะ
เออเออ
เห็นไหมคือเดือนมรณะเป็นเดือนที่งานเยอะเป็นเงินที่งานหนักเป็นเดือนที่มันเหมือนสร้างความอดทนให้กับเรามากเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ต้องถามเจาะแจ๊ะนู่นนี่บางเรื่องมันอาจจะผ่านยากเหลือเกินรู้สึกรอรอคำตอบรอแล้วรออีกคุณก็เป็นคนไม่ชอบรอซะด้วย
ไม่ต้องรีบค่ะ
อืมหรืออะไรต่างๆ
อดีตที่ผ่านมาประสบการณ์เก่าๆที่ผ่านมาได้สอนคุณและบอกคุณแล้วว่ารีบไปมักไม่ดี
ใช่แล้วเดือนนี้
ตอนนี้รอนิดนึง
ต้องรอแล้วอย่าตัดสินใจคนเดียวต้องพยายามเหมือนกับว่าเฮ้ยปรึกษามีคนแนะนำหัวน้องหัวหน้าหรือใครต่างๆคุยเข้าไว้ปรึกษาเข้าไว้อย่ามีอารมณ์ด้วยถ้าคุณมีการปรึกษาที่ดีคนนู้นคนนี้เอ็นดูคุณหรืออะไรต่างๆปุ๊บเดอะซันรอเลยค่ะการงานคุณมีความสำเร็จแบบสังคมก็ยอมรับมากๆอืม
คือรอแล้วบอกให้ฉันรอรอรออยู่นั่นแหละตั้งรอนานแค่ไหนไม่นานแล้วค่ะคุณมาจนถึงณวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะเจอเนี่ยอีกไม่นานแล้วนะพูดง่ายๆว่าไม่กี่เดือนเอง
เออ อืม อืม ใช่แล้วฝากคนขายของนิดนึงนะตอนนี้ขายของอย่าไปดุลูกค้านะ
นะคะ อืม
<laughs> ไม่ได้นะเราบอกเลยว่าตอนนี้คุณขายดีแหละก็แบบลูกค้าเขาก็ไม่อยากรอเนอะแล้วที่สำคัญคุณก็มีความรู้สึกว่าอะไรรอนิดรอหน่อยไม่ได้อย่าไปดุค่ะเอออย่าไปดุค่ะเพราะฉะนั้นก็ใจเย็นค่ะคุณลูกค้าหรืออะไรต่างๆพยายามค่อยๆพูดประนีประนอมเข้าไว้ไม่พูดก็อมน้ำแข็งไปค่ะแล้วก็ยิ้มอย่างเดียวนะคะทุกอย่างผ่านได้แน่นอน
อืม ทวงอีกแล้วเมื่อไหร่จะได้นั่นนี่นั่น ค่ะ
อ่ามาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
การเงินคุณเป็นสองไม้เท้าค่ะอืมเป็นเส้นขนานเลยนะเข้าก็ออกดีเหลือเกิน
โอเคค่ะ ค่ะ
แล้วก็มากับ The Devil ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่าสายสัมพันธ์มาอีกแล้วในเรื่องที่เกี่ยวกับเลขคู่เลยเห็นไหมการเงินเป็นเลขคู่แล้วพิมพ์จะบอกว่าดาวพฤหัสยังคงอยู่ในเรือนการเงินยังคงอยู่ในเรือนการเงินนะทำให้การเงินของคุณเป็นเกษตรคือยังถือตำแหน่งที่ดีอยู่ปีหน้าจะดีกว่านี้อีกเมื่อพฤหัสเป็นราชาโชคตอนนี้ถือว่าดีบทสรุปก็คือดีอยู่แล้วแต่ตอนนี้การเงินของคุณในเดือนมรณะแบบนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแบบที่คุณคิดไม่ถึงอ่ามีอะไรบางอย่างบางอย่างที่รู้สึกว่าคุณเป็นอะไร <laughs> คุยไปคุยมามันริ้นรัวไปหมดเลยคือพยายามจะบอกคุณว่า
คุณบอกเขาว่าอย่ารีบไง
เออแล้วคุณรีบเอง
คุณจะรีบทำไมคะ
<laughs> นั่นน่ะสิเราพยายามจะบอกคุณว่ารายจ่ายเยอะนะอ่ารายจ่ายเยอะนะเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเก่าๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยพยายามวางแผนพยายามคิดให้ดีว่ารายจ่ายอันไหนจำเป็นกว่าก็จ่ายไปอันไหนยังรอได้หรืออะไรต่างๆจัดลำดับให้กับรายจ่ายในเดือนนี้แล้วคุณจะไม่มีปัญหาเลย
เออ ช่วงระยะเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจัดระบบระเบียบ
อืม
Virgo Season จะเป็นการจัดระบบระเบียบ organize ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะอันนี้ไม่ใช่ทิ้งไป
อืม
อันนี้ใช่เอามาเอามาจัดระเบียบใหม่วางแผนใหม่เรียงลำดับใหม่
อืม
แล้วมันจะต่อยอดให้คุณค่ะ
แต่บางคนน่ะพิมพ์นึกขึ้นได้ว่า The Devil ออกมาปุ๊บสิ่งเก่าๆเขาอาจจะอยากมีการเขาเรียกว่า
ทดสอบเหรอ
เอ่อใช่เหมือนเอาเก่าๆกลับมา revise อีกครั้งหนึ่งเช่นเรื่องบ้านอ่าอยากจะ revise เรื่องเงินกู้หรืออะไรต่างๆที่คุณอาจจะลดทอนในเรื่องของดอกเบี้ยหรือในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้มันน้อยลงคุณก็ทำได้
ปรับโครงสร้างหนี้
ใช่อะไรอย่างเงี้ยคุณทำได้เลยนะเพราะว่าเหมือนจังหวะตอนนี้ทำให้คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงสถานะการจ่ายอะไรให้คล่องขึ้นอ่า
คือพูดง่ายๆเทคนิคอยู่ที่ว่าต้องมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม
จะอยู่แบบเดิมไม่ได้
อืม
เราต้องการสิ่งดีๆใหม่ๆแล้วคุณทำแบบเดิมเป๊ะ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 คิดแบบเดิมกลัวแบบเดิมไม่ได้ค่ะ
อืมแต่แต่ละเดือนเนี่ยจะมาบอกจังหวะว่าจังหวะการเปลี่ยนจะเปลี่ยนยังไงจะเปลี่ยนเรื่องอะไรดีแล้วมันเหมาะใช่นะคะมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ให้ไปทางไหน อ่า ความรักเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อืม ความรักคุณเป็น The Emperor ค่ะ
<laughs>
The Emperor ค่ะเราต้องบอกว่าความรักมาเป็นราชาซ้อนราชาเลยอะเออแล้วก็มากับสี่ถ้วยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
สี่ถ้วยเนี่ยนะสำหรับคนโสดมีคนเข้ามาแน่นอนมีคนเข้ามาแน่นอนมีคนเข้ามาอีกหนึ่งนะคุณรู้สึกว่าไม่อยากมีแล้วอยากอยู่คนเดียวอยากโสดตอนนี้คือฉันอยากโสดประกาศเลยว่าอยากโสดมากแต่สำหรับคนที่มีคู่อยู่ในเวลานี้จังหวะดาวตอนนี้ไปอยู่ในเรือนมรณะแล้วสลับเรือนกันอยู่หมายถึงว่าคุณกับคู่เนี่ยพอการสลับเรือนมันเป็นเกษตรสลับเรือนหมายถึงว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคุณปรับเรื่องอารมณ์คุณนิดเดียวในช่วงเดือนนี้แค่นั้นแล้วมันจะทำให้เรื่องคู่ของคุณน่ะผ่านไปได้ฉลุยเลยนะคะ
อืม โอเคค่ะ
อืม มาดูบทสรุปกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
บทสรุปคุณเป็นราชินีเหรียญค่ะ
เออเออ
แค่เดือนเดียวจริงๆอ่ะพอเดือนนี้จบไปกันยาจบโผล่ตุลาปุ๊บเป็นเหรียญเลยค่ะแล้วก็มากับเดอะสตาร์ด้วย
เออเออ
แสดงว่าในเดือนตุลาจะเป็นเดือนที่สว่างไสวหมดเลยสุภะสมหวังสมบูรณ์แน่นอนแล้วไอ้เรื่องที่ไปทำไว้การจัดการเรื่องปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรืออยากรีไว้ในเรื่องของการกู้บ้านหรืออยากจะทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของเครดิตต่างๆปุ๊บปลายเดือนคุณก็มีความสุขสำเร็จในเรื่องนี้แถมเดือนหน้ารายจ่ายก็เบาลงด้วยอ่า
มันมีแบบนี้ค่ะช่วงช่วงที่บอกว่าให้คุณหันมาเผชิญกับความกลัวคือพูดง่ายๆตอนนี้เรื่องเก่าๆที่บอกว่ามันจะขึ้นมา
อ่า อื
มันจะโผล่ขึ้นมาอีกรอบนึงให้คุณรู้สึกนอยอีกรอบนึงเผชิญกับความกลัวแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่คุณไม่กล้าทำสิ่งที่คุณคิดว่ามันไม่ได้ไม่ใช่หรือว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันไม่กล้าฉันกลัวฉันอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าทำเลยค่ะลองทำดูลองกล้าดูลองเผชิญหันมาคุยดูหรืออะไรก็ได้ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วมันจะรู้ว่าอ๋อมันเปลี่ยนได้นี่นา
ม อืม อืม
มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะอย่าลืมนะคะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าเราจะเป็นแบบไหน
อ่ะ มาแล้วค่ะนี่อืม
มาแล้วค่ะ หนังสือเข็มทิศดวงชะตาของปี สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคม วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณส่งมาเลย แล้วก็ทำให้คุณเป็นแบบบุคคลนะคะว่าแต่ละเดือนจะต้องเจออะไรบ้าง
อืม ใช่
ต้องทำอย่างไงดี ต้องเดินหน้าหรือว่าต้องหยุด จะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหรือเกี่ยวกับบ้านหรือเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเราจะมีรายละเอียดบอกให้
อืม
แล้วก็เราก็เพิ่มเข้าไปอีก
ใช่
เพิ่มเข้าไปอีก มีเข็มทิศแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเรา connect เข้าไปอีก connect กับดาวที่อยู่บนจักรวาลอีกว่า แล้วในแต่ละเดือนแล้ววันไหนล่ะ ที่จะเกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับเงินทอง เกี่ยวกับการงาน คุยกับผู้ใหญ่ เกี่ยวกับการเสี่ยงโชค เกี่ยวกับการทำสวย ต้องทำอะไรอะไรยังไงบ้าง เมื่อไหร่ดี
อืม
มีอีก เพราะฉะนั้นเป็นแบบนี้ค่ะ ในปีหน้ามีเข็มทิศดวงชะตาแล้ว
อือฮึ
แล้วก็มี Star Connect Calendar หรือว่า Star Connect ปฏิทินเพื่อบอกคุณว่าวันเวลาที่ดีของชีวิตในแต่ละเดือนคือวันไหนตามลัคนาราศีของคุณเลย
ค่ะ อืม
นะคะ ไหนๆก็ไหนๆ
เหนื่อยแล้วค่ะ
<laughs> มีแถมเข้าไปอีก
<laughs> ค่ะ
แถมอีกคือดูดวงฟรี
อ่า
อ่า ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
พอไหม ไม่พอ
ไม่พอค่ะ
แถมอะไรอีกดี แถม Moon Walk ด้วยค่ะ Moon Walk ปฏิทินที่ว่า
อืม
แล้วเวลาไหนควรเลี่ยง เวลาไหนช่วงเวลานี้กี่โมงกี่โมงถึงกี่โมง เลี่ยงก่อนนะ อ่ะเวลาไหน
อืม
แถมไปอีกยิงยาวจนถึงสิ้นปีหน้า แล้วขออีกนิดได้ไหม
อ่ะ <laughs> ตอนเนี้ยซื้อสองแถมสองแล้วนะ
<laughs> มีแถมเยอะแยะไปหมด
อ่า
ขออีกนิดนึงคือว่าไหนๆก็ไหนๆ แล้วปีนี้ล่ะฉันก็อยากรู้ แล้วปีนี้วันที่ดีแล้วก็ช่วงเวลาที่เลี่ยงเนี่ยควรจะเป็นตอนไหน ริต้าก็แถมลงไปอีกค่ะ เอาเป็นว่าเดือนละร้อยกว่าครบทุกสิ่งเพื่อที่จะต่อยอดเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงของปีหน้านะคะ
อืม อืม
เราสองคนเวลามีอะไรดีๆจะมาบอกคุณแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ใครยังไม่ได้กดติดตามยังไม่ได้กด subscribe กดกริ้งได้เลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ